ดานะ ร้องก็ต้องมีคนร้องด้วย
ไม่รู้นะเนี่ยว่ามาให้เฝ้าบ้าน
ถูกมั่งไม่ถูกมั่งบางทีโอ้คนกินเหล้าหูมันก็
เฮ้ยแขนทำไมเป็นอย่างนี้วะ
โอ้ยายต้อยกับยายวาดจังเลย
แขนใครเนี่ย
บอกแม่ไม่ต้องพูด
ไหนตาดูสิ เออแขนตรงเลย เห็นไหมเด็กมันพัดเดี๋ยวเข้ากับตา
ของผมยังไม่ได้บดินทร์เลยนะ
ก็เล่นด้วยกันแป๊บเดียว
ของผมไม่ได้บดินทร์
ได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะบ้านติดบดินทร์
เสร็จบ้านผมอยู่รั้วบดินทร์ไม่ได้
เออ
เพราะอะไร
ก็บ้านผมอยู่มินบุรี
ไม่ใช่ลูกสาวอยู่อะไร
เก่งแท้ผมลงเศรษฐบุตรแล้ว
หายเลย
เพราะว่าบ้านผมอยู่เขตมินบุรี
เอ๊ะมันทำไมหอม เนี่ยนี่ครั้งที่สองนะ หอมไหมหอมหอมดอกมะลิหอมเลย
ชอบไหมชอบ
ลงเศรษฐบุตรเลยเอาลงบ้านตัวเองดีกว่า
ชอบปะ ชอบป่ะลูก
หอมดอกยับป่าดิหอมดอกนี่ไหมนี่แน่นอนเลย เนี่ยหอมอ่ะ
เจ้าคือดังดีแต่ยายคนก็
อะไร เงินไปเสีย
โอ้หอมอีกเลยหอมอีกเลย
บ่ให้กิน
4-5 หมื่นก็ตายแล้ว
เดี๋ยวต้องเดินไปก่อนว่ามันจะ
เนี่ย
แต่บุตรก็ดีนะจ๊ะเรียนน่ะ
ฝ่ามืออรหันต์เนี่ย ฝ่ามืออรหันต์เนี่ย
ก็คิดว่า
ติดถนนใหญ่
ขอหน้าหน่อยลูกขอหน้าขอหน้าไม่เอาฝ่ามือ
ให้มันเสร็จก่อนปีหน้าไปก็คือคิดว่าจะมาจะ
ไม่เอาฝ่ามือเอาหน้าเอาหน้าสวยๆอ่ะ
ไม่ใส่รองเท้าหรอพี่
เอาหน้าสวยๆ
มาเอา
เอาแม่ก็ได้อ่ะเอาพ่อก็ได้อ่ะ
ไอ้มันมาจากตีนเขาพี่ไทย พี่ไทยไม่ต้องไปตามกินหรอก
ให้เราอีกไหมหรืออิ่มแล้ว
เออใช่
ครับ
ลมพัดมาจากนู่น
ไม่ใช่ ถ้าพี่ไทยตามกินพี่ไทยต้องไปอยู่ไอ้
เดี๋ยวเปียกให้ปวดท้อง
คุณหมิงก่อน ไอ้ประเทศจีนน่ะ
ไม่เอาอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ผ้าหนูอยู่ไหน
มามามาน้าต้อยมา
ผ้าหนูอยู่นี่เอา
<laughs>
น้ำก่อนไปแล้ว
มาได้ยังไงเนี่ย
ผ้าไปลูกไป
มากับใครอ่ะ
ครับ
เหรอ น้าหมานสวัสดีค่ะ
เนี่ยมากันเป็นกลุ่มเลยอ่ะ
รถเบนซ์มาหนูจะเอากางเกงใน
ต้องไปเปิดให้แล้วมั้งเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันลืมล็อก
อ๋อเหรอ
ไปไป
ดีแล้วล่ะ เนาะ
อยู่ในนี้มันหยิบลำบากมาแม่ไปเปิดให้เพราะมันต้องล็อก
สบายดีเนาะ ใจดอกนั้นเหรอมีเนื้อมีหนัง ไม่เป็นไรพี่ต้อย
แม่ไปไหนอะแม่
พาน้องเบนไปอาบน้ำอาบน้ำสอน
อ๋อ
ไม่ถ้าจำถิ่นดีอย่างนี้น่าจะไปบ้านไอ้คุณหมิงนะ
ปวดท้องนาน